กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ แล้วคนที่มีสถานภาพที่ยังต้องหากินหาอยู่ ยังต้องทำงาน ยังต้องแบบมีครอบครัวแบบนี้เจ้าค่ะ มันสามารถที่จะเห็นธรรมชาติที่มันมีอยู่เดิมแบบนี้เจ้าค่ะ มันมีโอกาสบ้างไหมเจ้าค่ะครูบา
มีก็มี ก็บำเพ็ญบุญชาติวาสนาต่างกัน บางคนก็เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อยู่กับผัวกับเมียแล้ว แต่ก็ยังเสพกามได้ ยังมีลูกได้ ยังเลี้ยงลูกได้ ยังเลี้ยงสามีได้ก็เยอะแยะในครั้งพุทธกาลก็นางวิสาขาอนาถบิณฑิกาเศรษฐีและหลายหลายคนก็เป็นพระโสดาบัน ทีนี้เมื่อจิตมันเข้าไปถึงความละเอียด เห็นความยึดมั่นถือมั่นและตัณหาราคะตัวที่สร้างทุกโทษภัย รักเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น หวังเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น อยากได้เมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น มันเห็นแล้วเนี่ยมันจะเอาไหม ถ้ายังอยากทุกข์อยู่ ก็สนุกสนานต่อไป ก็ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องละ ก็ไม่ต้องวาง ก็ไม่ต้องปล่อย ก็ไม่ต้องจาก ก็แค่นั้นเอง แต่พอทิ้งได้ ละได้ ปล่อยได้ วางได้ จากได้ อิสระจากมันทันที กล้าไหมล่ะ กล้าแลกไหมล่ะ กล้าแลกความสุขทั้งหมดในชีวิตได้ไหม กล้าแลกสิ่งที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด กล้าแลกไหม ถ้ากล้าแลก เจอพุทธะ เจอพระพุทธเจ้า